อน้องลินดาตัวจริง
สบายดีทุกคน
อนุญาตเอาผ้าปิดปากออกให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้ท่านผู้ชมฮู้จักบ่น่าจะฮู้จักเนาะน้องลินดาเนาะฮีตของประเพณีบ้านเฮาเนาะเด้ก็หลายคนขนาดเพิ่นมาขอพรสบายด
อ๋อ ไม่เคย น่าจะรู้จัก
สวัสดีทุกคี
สบายดี
น
สบายดีเบิดทุกคนเด้
หน้าคือมาแล <laughs> หน้าอู้แล่เนี่ยบ่ได้ทาแป้งทาครีมเลย
อ โอ้น้องอูงามแล้ว ตัวจริงให้งามกว่าในกล่องอีกท่านผู้ชม
แม่นบ่แม่นบ่
สวยแบบ
เอ
กินอันใดอีกมื้อ
ธรรมชาติ
อ
แลงนี่กินอันใด
<laughs> มื้อนี้น้องอูพามาเที่ยวหลายหลายบ่อนท่านผู้ชมได้ความรู้หลายอย่างเด้อมื้อนี้เด้อ
แม่น ความรู้หยังยังบ่ได้ให้หยังเลย
อันนี้ อ่าวัดศรีเมืองเนาะน้องอูเนาะ
แม่นวัดศรีเมือง
เดี๋ยว อ่าให้น้องอู
วัดเจ้าแม่ศรีเมือง
เล่าสู่ฟังเนาะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวนี้ก็อ่าเพิ่นทาสีใหม่เนาะสว่างเสวยดีเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เออ มามาแถวมามาแถวแถวนี้ก่อน เดี๋ยวฟังฟังเรื่องขึ้น
แต่ประมาณอ่าสองสามปีก่อนน้องนากะ เคยมาอยู่เนาะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายวิดีโอท่านผู้ชมวัดศรีเมืองนี่ก็
อืม
เป็นสถานที่หนึ่งที่ดังในเวียงจันทน์ก็ว่าได้เนาะ
แม่นเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์
สถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์เด้อท่านผู้ชมเด้อ
ขอหยังขอได้หมดยกเว้นความรักเด้อ
มาขอพร โอ้บ่ให้ขอพรเรื่องความรักเนาะ
รู้อยู่ติ บ่รู้อะครั้งแรกอีแหละ
เออเจ้าแม่ศรีเมืองนี่เป็นสาวโสดแม่นบ่น้องอู
อั่นเจ้าแม่ศรีเมืองหั้น
หรือว่าแนวใดเนาะ
อั่นคล้ายๆแบบว่าเจ้าแม่ศรีเมืองหั้นแบบผัวหั้นออกไปรบหั้นนะไปไปเป็นทหารซี้หั้นนะ
อื
แล้วบ่แล้วแบบบ่กลับมาซี้หั้นนะ
ม โอ
แต่ว่า เออแล้วบัดนั้นแล้วมี
้
อั่น เขาเจ้าสิตั้งศาลหลักเมือง แล้วแต่แบบต้องการคนมาเป็นเจ้าถิ่นเจ้าฐานอยู่นี่ แต่ว่าต้องเป็นคนที่แบบมีชีวิตหั้นนะ แล้วเขาขุดเขาขุดศาลหลักเมืองนี้ละ
อืม
บัดนี้เจ้าแม่ศรีเมืองคล้ายๆอกหักหั้นแหละแบบผัวบ่มาบ่บ่มีผัวหั้นนะ เออบ่แม่นผัวบ่มาหั้นนะ
เออ
แต่ว่าเจ้าแม่ศรีเมืองหั้นถือพาเดะ
โอ้ผัวเพิ่นเพิ่นเพิ่นไปไสล่ะ
เออนางนางเออแต่ ไปเป็นทหารหรือไปอิหยังสักอย่างนี่แหละ
โอ้ ไปออกรบออกหยังบ่
เออ ชื่อเพิ่นน่ะชื่อนางศรีเมืองแล้ว เพิ่นก็เลยมาโดดลงอยู่ อั่น แบบมาเป็นนี่หั้นนะมาโดดลงอันนี้แล้วเพิ่นก็เอาเสาทับ้เลย
โอ โอ้ เพิ่นฆ่าตัวตายบ่
บ่แม่นคล้ายบ่แม่นฆ่าตัวตายแบบเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อเป็น
โอ
โอ
เจ้าหั้น้นะ
รักเมือง
เออ ประมาณนั้น
้ อืม ผู้ได้ดูแลแผ่นดินเนาะว่าซี้ซะเนาะ
วัดนี้ เออแม เออ อั่น วัดนี้มีความศักดิ์สิทธิ์ตอนสมัยแต่ก่อนตอนที่ยังบ่มีโควิดหั้น
อืม
คนไทยมักมา
โอ
อู อูเคยเห็นนักท่องเที่ยว้ไทย เพราะว่าอูเคยมา มักมาวัดนี้ เวลาบ่มีหยังมีเรื่องหยังที่บ่สบายใจเรื่องแบบ ตอนก่อนสิได้เงิน YouTube พู้นน่ะ มีปัญหาหลายอย่างอยู่ นี่แหละ วัดนี่แหละช่วยน่ะ
อืมน้องอูมาขอพรอยู่นี่เนาะ
วัดนี้ก็ช่วย <laughs> ขอมาขอ เออขอว่าคันถ้าแบบ
เออ
ช่วยให้ลุล่วงไปด้วยดีภายในสามมื้อเจ็ดมื้อสิมาถวายนั่นถวายนี้ เราแต่ว่าเราเว้าหยังไว้เราก็ต้องมาแก้เดะซี้หั้นนะ
อืม โอ้
อืม
ก็ดังเนาะท่านผู้ชมเนาะ
เป็นวัดที่ดังอืม
วัดศรีเมืองบ่ให้ขอพรเรื่องความรักเด้อท่านผู้ชมเด้อ
แม่น ขออันอื่นได้หมดยกเว้นความรัก
แต่ว่าขออันอื่นได้เบิดเนาะ น้องอูก็เป็นคนหนึ่งที่ขอได้ท่านผู้ชม
แม่น
ก็ดังเนาะ เดี๋ยวเราสิขอหยังแหละมื้อนี้ <laughs> น้องอูขอเงินบ่มื้อนี้ขอเงินกลับบ้านบ่
แม่นหยังบ่แม่นเจ็บมือ บ่เป็นเจ็บมือ
เออ ขอเงินเจ้าแม่สีเมืองก่อนเนาะ
นี่เข้าไปอันนี้ได้
อ๋อฮะ
มีเข้าไปในอันนี้บ่
เข้าไปใน
ไปบูชา
โอ้ บูชาบ่
อืม
เออ ปะ
ไป
ท่านผู้ชม
เดี๋ยวพาไอ้นาเข้าไปบูชาดีกว่า
สบายดี เป็นน้องลินดาบ
โอ้ย เจออีกเลย
่
ว้าหากเจอตัวจริง
เอ อ น้องลินดาตัวจริง
สบายดีทุกคน
อนุญาตเอาผ้าปิดปากออกให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้ท่านผู้ชมรู้จักบ่น่าจะรู้จักเนาะน้องลินดาเนาะอืม
โอ้ ไม่เคย น่าจะรู้จัก เพราะว่าเราเคยใส่ อั่น ลงช่อง YouTube เราอยู่
เออ เพิ่นก็
โดยสบายดี เจ้ามาแต่ไสนี่
เจ้ารู้จักข้อยบ่
บ่ ลินดาบ่รู้ไผเลย
<laughs> บ่รู้เนาะ อันนี้แม่นน้องนาพาทัวร์เด้อ เดี๋ยวมาเที่ยวกับน้องเมย์พาทัวร์
บ่
อ่ากะรู้จักบ่
อ๋อ <laughs> ลินดาบ่ได้เบิ่ง YouTube เลย
เออ ช่วงนี้บ่ได้เล่น YouTube บ่
บ่
เล่นแต่ TikTok เด้
ช่วงนี้อั่น
ดีจริงก็
จะ
<laughs>
จะขายเครื่องกับเล่น TikTok
โอ้ เห็นอันนั้น
จะด้น ๆ ลง YouTube
ช่อง YouTube ผู้อ่าผู้ชายคนหนึ่งนะ
สายฝนนะ
อยู่ อ่า อยู่ประเทศไทยนะ
อ่า
อันนี้พล
อ้ายนิพนธ์กับอ้ายตัวเอ๋
เออ ไอ้เอเนาะท่านผู้ชมเนาะเออ
ทีมงานบ้านนา
ก็เห็นเพิ่นเล่าเรื่อง อ่า น้องลินดาสู่ฟังอยู่ ตัวจริงก็น่าฮักหลายเด้อเออ
โดยขอบใจ
มาขอพรบ่
โดย แม่นแล้วมาขอพร
ขอพรเนาะ
ส่งท้ายปีเก่า
อื
สหัสปีใหม่
ม อืม
แม่น
น้องนาก็ติดตามเพิ่นอยู่ท่านผู้ชม
อ้าว เจ้ามาแต่ไส
กะดาว TikTok เด้นี่ คนดังเด้นี่ อ้าว มาแต่ปากเซ
มาแต่ปากเซ
แม่น มาเที่ยว
โอ๊ย
อืม มีสถานที่ อ่า แหล่งท่องเที่ยวแนะนำบ่
อยู่ไส
อยู่เวียงจันทน์
อ๋อ ลินดาก็หาก็ขึ้นมาคือกัน
โอ้ ลินดาก็มาเที่ยวคือกันเนาะลินดาเป็นคนไสซั้น
เพราะลินดา คนบริคำไช
โอ้ ลินดาเป็นคนบุรีคำไชเนาะ ได้ยินแต่เอแนะนำแล้วก็
โดย แม่น
อ่า เข้าเบิ่งลินดาตลอดอยู่ว่าเอ๊
บ่
แต่บ่รู้ว่าเป็นคนอยู่ไสเนาะ มีแต่เลื่อนๆเบิ่งแหละ ก็น่ารัก
อ๋อ
ตัวจริงก็น่ารักเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจเด้อ
โดยขอบใจคือกัน
อ่ะขอพรเนาะ เดี๋ยว
โดย ขอบใจ
เราก็สิเข้าไปเช่าซิ้นเนาะ เพิ่นจะให้ใส่ซิ้นแบบน้องลินดาเด้ท่านผู้ชม
แม่นลินดาใส่ซิ่นมาแต่เรือน
อืม ใส่ซิ้นหรือว่าผ้าถุงเด้อท่านผู้ชมเด้อ
อืม
อ่า <laughs> ขอบใจหลายๆน้องลินดา
โดยเข้ามาขอพรนำกันเด้อ
เด้อ
ลินดาก็มาขอพร อั่น
อยากได้หยังล่ะบัดนี้
อ่า ต้อนรับปีใหม่
ฮะ
ฮะ
อืม
อยากเฮงๆต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าบ่
เอ้ย เฮงๆต้อนรับปีใหม่
อา
ขอบใจ
ขอบใจคือกันเด้อ
โดย ลินดาขอตัวก่อนเด้อ
โดย
ฝากติดตามช่องเอื้อยเพิ่นแหน่เด้อ บ๊ายบาย
<laughs>
มาติดตามช่องลินดาสาวลาวแหน่เด้อ
เออ
ได้
<laughs> ได้
บ๊ายบาย ขอบใจเด้อ
โอเค จัดไปท่านผู้ชม
เลย
ช่องลินดาสาวลาวเนาะ
ตัวเองเอาเพิ่นนักว่าโอ้บัตรใหญ่ใจเฮาเจ้านี่อ้าวบัตรใหญ่หนึง
เนาะ
อ๋อ อ่า มากราบ มากราบพระ กราบ อ่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็จะใส่ผ้าถุงเด้อท่านผู้ชมเด้อ ฮีตคองประเพณีบ้านเราเนาะ เด้ ก็หลายคนขนาดเพิ่นมาขอพร ผ้าเบี่ยงเด้อค่ะ มีผ้าเบี่ยง ผ้าเบี่ยง บัดตัวเป็นผ้าเด้ บูชาบ่
จะบูชาดอกไม้บ่
โดย
เท่าใดก็ได้เด้อ ปอนใส่ตู้เด้อ
โดย ปอนใส่ตู้ ใส่ผ้าเบี่ยง อันนี้ตู้บริจาคเนาะ แล้วแต่เรา เอ้า ตุ้ย อันนี้
ฝากอ่ะ
โดย เอาใส่แล้วจ้ะ อันนี้ก็แม่นเจ้าแม่สีเมืองเด้อท่านผู้ชมเด้อ หมากไม้เก้าอย่าง สิเอามาไหว้เพิ่นเนาะ อ่า เจ้าของผ้าเบี่ยงเพิ่นให้น้องนายืมผ้าเบี่ยงขอบใจหลายๆเด้อ เพราะว่าน้องนาผ่านมาเนาะ พอดี อ่าน้องอูว่าเด้วัดเจ้าแม่ศรีเมืองว่าซั่นแวะขอพรบ่ก็เลยอ่ะเข้ามาขอพรเพิ่นเนาะก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวน้องนาพาย่างชมข้างนอกเนาะวัดเพิ่นก็ใหญ่เหลืองามเด้อท่านผู้ชมเด้อคนมาขอพรหลายขนาดท่านผู้ชมตอนนั้นน้องนามาเพิ่นพวมทาสีนี่เพิ่นก็อ่าทาสีเป็นคือสิแม่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะงามดีสะอาดดีท่านผู้ชมก็จะแต่งแต่งตัวสุภาพแบบผู้นี้คนนี้ย่างไปเนาะจะใส่ผ้าเบี่ยงใส่ผ้าถุงสิเขาจะมักมาบนอยู่นี่เนาะมาบนแล้วก็
แม่น ส่วนหลายเขาเจ้าสิมามักบนอยู่นี่แล้วก็มีนักท่องเที่ยวบ่ว่าแต่ประเทศไทยแหละ ประเทศอื่นเขาเจ้าก็มานี่ แล้วก็มา
อื
มาบนไว้แล้วก็ส่วนหลายที่เห็นพาข้าวแล้วก็หมากไม้หลายหลายส่วนหลายแม่นอันนั้นแหละเป็นของแก้บน
ม โอ
ที่ว่าเขาเจ้ามาขอพรแล้วมักประสบผลสำเร็จ
้
หนึ่งในหั้นก็มีแม่ข้อย
อ๋อ
ที่ว่ามักมาวัดนี้
โอ้ อ๋อ
แล้วก็พวกประวัติหยังอู้ได้เล่าให้ฟังแล้ววะ
บ่ประวัติว่าเจ้าแม่ศรีเมือง
อ่าประวัติของ แม่ศรีเมืองน่ะ
บ่ให้ขอบ่ให้ขอเรื่องความรักแม่นบ่
แม่นแม่นบ่ให้ขอเรื่องความรักเพราะว่าเพิ่นเป็นคนแบบบ่สมหวัง
อืม อืม
แล้วตอนนั้นเขาเจ้าได้มาสร้างมาสาวัดศรีเมืองแล้วก็ช่วงนั้นเขาเจ้าอยากได้คือผู้ที่ว่าถือทอง
อืม
ผู้ถือทองกลมว่าซั้นซะ แล้วก็เพิ่นนี่ก็เป็นผู้ที่ว่าบ่สมหวังในความรักเพิ่นได้เสนอตัวเข้ามา อิหยังประมาณนี้แหละ
อันนี้ก็แม่นเพิ่นสูตรรถเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็จะเฮ็ดน้ำรด รับโชค แก้ซวยซี้เนาะ มาแบบครอบครัวแบบหมู่คู่ นี่ แต่ว่าเรื่องความรัก เพิ่นจะบ่ให้ขอเนาะ สถานที่แห่งนี้ วัดศรีเมือง ท่านผู้ชม ก็สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ กว้างดี โอ้ ยักษ์ โอ้ น้องนาเห็นเขาเจ้าขายปลาหมึกอิ้วท่านผู้ชม บ่ได้กินโดนโดนแล้วอยู่บ้านน้องนาบ่มีเด้อปลาหมึกอิ้วแบบนี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวน้องนาสิไปถามเพิ่นเนาะว่าเพิ่นยังขายห้าพันคือเก่าบ่ น้องนาเคยกินประมาณสามสี่ปีที่แล้วท่านผู้ชม ยี่สิบบาทหรือว่าห้าพันกีบเนาะ มาเบิ่งว่าราคาสิยังส่ำเก่าบ่ สบายดี <laughs> ขายปลาหมึกอันอิ้ว ขายจั่งใดเด้
แม่นแหละ
โตเท่าใดเด้
มีสิบ สิบห้า ซาว
โอ้ สิบพัน อันน่ะประมาณจักบาท
อืม
โอ้ เดี๋ยวนี้เฮ็ดเป็นสองโตเนาะ
อืมถุงละหมื่นเนี่ยน่ะ
โอ้ ถุงละหมื่นบ่
<laughs> เออ
เออ เอาให้เด้ถุงหนึ่ง
เอาถุงละหมื่นเนาะ
อ่าโดย
ป้าเท่ากินถุงละหมื่นพุ่นน่ะ
โอ้ กินถุงละหมื่นพุ่นน่ะพ่อเฒ่าหัว ถุงละหมื่นก็คือ อ่า สิบพันกีบเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็ประมาณ อ่า สามสิบบาทเนาะพ่อเนาะ โดย
โอ้ก็
ประมาณ
สี่สิบสี่สิบบาทเนาะ
สี่สิบบาท
สามพัน สี่สิบบาทสามสามสิบ
อ่าแต่ว่าช่วงนี้เงินเงินแข็งเด้ท่านผู้ชมก็ประมาณ
เออ สามสิบปลายบาทเนาะ
สามสิบเนาะ สามสิบปลาย คันว่าแต่กี้ประมาณสามสิบปีก่อนนี่ก็สี่สิบบาทนี่ก็สิบพันเนาะ
นี่แหละสี่สี่สิบบาทสิบพัน
อืม เดี๋ยวนี้เงินแข็งก็สิลดลงแด่
เงิน เงินขึ้นราคาเลย
ประมาณสามสิบกว่าบาทท่านผู้ชมเอ้ย เงินไทยขึ้นเนาะ บ่แม่นไทยขึ้นดอก ลาวเราแหละขึ้นเองเนาะพ่อเฒ่าเนาะ <laughs> ไทยก็
<laughs> เออแม่นละ
เอ่อ สามสิบบาทก็สามสิบบาทคือเก่าแหละเนาะ
บ่ได้ขึ้นราคาเนาะ
อ่า
แต่ว่าลาวขึ้นเอง
โดย อืม จะจีแบบนี้หอมๆเลย หอมกรอบๆก็จะมาอิ้วเนาะ
แม่นฮะ
อ่า พ่อขายอยู่นี่ทุกวันบ่
แม่นแหละ
โอ้เพิ่นขายทุกวัน แต่งตัวเก๋ดีเด้อเท่ดีเด้อสไตล์น้องนาได้นี่ท่านผู้ชม พอเพิ่นแต่งตัวเท่ดี คือผู้บ่าวนี่ท่านผู้ชมพอจักปีด่ะ
นี่
ฮะ
อยู่โดนเติบแล้วเด้
จักปีด่ะ
หกสิบปลายแล้วเด้
โอ้หกสิบปลายเลยเนาะน้องนาเนี่ยเบิ่งนี่คือสาวกลัว
ป้าโธ
โอ้บัดมาเห็นงอกนี่จะมากล้าเอิ้นพ่อทำอีสิเอิ้นอ้ายนะฮะ <laughs> ทำอีเพื่อมาสิเอิ้นอ้าย รอเด้อพ่อขาขายปลาหมึก ปลาปีกเนาะ ปลาปีกอิ่วเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ
แม่นแหละ
จะมีบักคุง
เป็นแบบนี้เด้ออยู่ปลาหมึก
อืม
เด้เด้น้องเมโอ้เพิ่นจะเอาบักคุงแล้วก็ ซอสพริกเนาะแล้วก็ใส่บักพริกแห้งบ่นี่พอดำๆนี่
อืม แม่นแหละพริกแห้ง
โอ้บักเผ็ดแห้งเพิ่นจะปรุงปรุงปรุง
พริก พริกที่เราคั่วแล้วมันมาป่นเอง
โอ้บักพริกป่นเนาะ
โอ้
อืม
แล้วน้ำเจียวมีแต่เกลือเป็นนัวเนี่ยเป็นจังไดเนาะ
มีแต่ซอสซอสโรซ่าแล้วก็แล้ว
อ๋อ
โอ้ซอสกับบักพริกเท่านั้นท่านผู้
อ๋อ
นี่แหละ
ชม
อืม
แล้วก็
เพราะว่ารส
ใส่บักคุงเนาะ
เพราะว่ารสชาติมันเขาแต่งมาอยู่ในซอสเลย
อืม
โอ้จะจีกใส่แนวนี่อิ่วอิ่วอิ่ว
ยิ้วมันยิ้วมันไข่เนาะ
อ่า แม่นให้มันพลอยบ่ให้มันหยาบ
แมงทูเฮ้ยแมงวันเอ้ย
เจ้า <laughs>
หน่อยนึงก็เอา หกแล้วหนึ่ง หกแล้วหนึ่ง
อืม
เจ้าละบ่ไล่มันเนาะเอ้ยมัน
เออเนาะ
<laughs> ขอบใจอายุวันโนสุขังพลัง
เอออุ่นๆบ่เฒ่าไรพรพร้อมเด้
อยู่วัดเด้เนาะ
เราสองเทื่อเนาะ
อ
นี่ทุกคนมามาวัดศรีเมืองต้องกินปลาหมึกแห้ง
เออ เออพ่อเฒ่าเพิ่นขายอยู่นี่ทุกวันอ่ะน้องมี่เคยกินครั้งแรกอีละท่านผู้ชม
ครั้งแรกมืดมือท่านผู้ชม
น้องอูเด้เคยกินบ่แบบนี้โอ้ใส่บักคุงเนาะ
ครั้งแรกคือกันนี่ก็แล้ว
น้องนาเคยกินหลายเทื่อแล้วติดใจได้ต้องกินกับบักคุงนำ น้องเม่น้องอูต้องกินกับบักคุงนำได้ขีบแม่เขาให้ขีบแล้วหันใหม่นะ
โอ้ยเนาะผู้สาวบักงามๆกับฮอดว่ามื้อเฮินเนี่ยลิ้นปีนคางอยู่วัดนี่เนาะ
<laughs> เออเป็นไมทูเด้อเด้อบ่แม่นให้บ่แม่นให้จิ้มได้เพิ่นให้คีบนะหั่นน่ะ
เอาไหมล่ะ เรียนปริจบปริญญาตรีแล้วล่ะเนาะ
อืมน้องอูตัวจริงเด้อตลกเด้อท่านผู้ชมเด้อไปน้ำนี่บ่เหงาฝอยตลอดทาง
ทีม
ตลกกับเสียเส้นมันอยู่ใกล้ๆกันเลยเนาะ
ว่าตัว
<laughs>
ทีมตลกนี่เนาะ
ของใกล้เคียง
อืม
ชื่อชื่อทีมตลกจักจังได๋
ฮะ
ชื่อทีมตลกว่าจังได๋
ว่าเฒ่า มันบ่แซ่บกว่านี้เฮ็ดเอาเด้อมันต้องได้เอาอีกอันนึงมาซีมันสิแซ่บคือกันบ่
เออดี
<laughs> เติมอีกอันหนึงบ่ <laughs> หยอกว่าเฒ่าอีกแล้วท่านผู้ชม
ของฟรีแล้วหนึ่ง
น้องอูนี่ไปใช้ต้องได้หยอกเขาแหละน้องอูนี่ โอ
พอได้หัว้เนาะอุ้ยเฮียเอาน้องแมวบ่กินมา กินนะเด้ กิน
อืม
บ่เป็นปานใด
เออไปโศกไปเศร้าก็บ่ดีไปม่วนไปซื่น
อืม
โดยอืม
เขาเจ้าว่าเป็นคนอารมณ์เดียวที่ผู้งามเจ้าว่าเฮางามบ่
งาม
งามเพิ่นว่า
จะงามเนาะ
อ่ะงามงามแบบธรรมชาติน้องอูนี่
งามคนละภาค
อืมอ่ะถือกินใส่รถอ่ะเดินทางต่อเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ภาค เสียงภาคใต้เป็นภาคเหนือ
ไปก่อนเด้อ
เดินทางต่อท่านผู้ชมอ่าโชคดีพ่อเฒ่าขายเฮงๆมันๆบ๊ายบาย
โชคดี โดยโชคดีหน้าที่การงานราบรื่น
อ่า วัดสีเมืองกะเป็นจังไดท่านผู้ชม มาขอพรกันได้เด้ออยู่เวียงจันทน์น่ะเมืองหยัง
ดีสวยงาม
น้องอู
เมืองบ่ฮู้เมืองนี้บ่ฮู้เด้อ
น้องบ่ฮู้บ่
แต่ว่าในเมืองอยู่เนาะอยู่ในเมือง
อืม อยู่แปะแคมของป้าหน้าคือมา
เออ อยู่แถวแคม
อยู่ใน
แล่แท้
ของอืม
หน้าคือมาแล่แท้
อยู่แถวแคมของเด้อท่านผู้ชมเด้อวัดสีเมืองเด้อมา
อืม
บ่แลแดงแอบอ้อยเป็นแงงตักแดดอีก
ดินมาเที่ยวกะ ใครอยากมาขอพรกะ
หน้าดำตากแดดหลายโพด
แนะนำที่นี่เลยท่านผู้ชม
บ่ได้ทาแป้ง
วัดสีเมืองเนาะ
แม่น
อ่าห้ามขอเรื่องความหักเด้อท่านผู้ชมเด้อใครเคย
แม่น ขอใจทุกอย่าง
ย้ำ
มากะคอมเมนต์บอกหน่อยเด้อใครเคยมาเด้อ
ย้ำ แม่น
เจอน้องลินดาอีกแล้วท่านผู้ชม
แม่นน่ารักเนาะตัวน้อยๆตาแพง
อืม นะฮะอ่ะบายบายฝากติดตามคลิปต่อไปเดินทางกันต่อท่านผู้ชมไป